สบายดีป้าลุง ตอนแลงเนาะ มาบ้านอันนี้ป้าลุงเอ้ย พากันมาแวะซื้อปลาโลหนึ่ง ใส่เงิน ใช้เงินเด้อ เอ้า เอา จักโลหลายปานใด ใส่เงินดู จักแสนน่ะ 100,000 เอาผักอยู่บ่
84
ฮะ 84,000
โล 4 กรัม
โล 4 กรัม เอาโลด
แต่ยังบ่ลด
เอา โตหนึ่ง 84,000 ป้าลุงเอ้ย โล 4 กรัม
อ้าวเด้
บ่มีละ มีอยู่ มีครบเบิดแล้ว ผักก็มีแล้ว ป้าลุงเอ้ย อยู่ตลาด
ได้มาหลายเทื่อ
<laughs> อันปกติโลหลายปานใด
60,000
โล 60,000
เพราะว่านี่มันกายโล
แม่นๆ
โล 4 กรัม
โตบักใหญ่เลย อาหารแลง ใส่เบิ่งแหน่ แล้วแล้วป้าลุงเอ้ย ป้า มื้อที่สอง เทื่อที่สองแล้วป้าลุงเอ้ย มีหยังนี่ หนังมัน ไป คั้นส้มคือเก่าป้าลุงเอ้ย มากับบ่าวทูนมื้อนี้ ไปหม่องเก่า สิมีอยู่บ่ โอ้ โอ้ ผักอันบ่มีผักกระโดนป้าลุงเอ้ย เอ้า ควายบ่นี่นะ
งัวแท้นี่นะ
งัวบ่ มาคือว่างัว <laughs> โอ้ สิมีอยู่บ่ทุน ข้างพุ้นน่ะหลาย ข้างเขาน่ะ บ่ต้องเอาหลาย บ่ต้องเอาส้มปานใดป้าลุงเอ้ย ส้มหลายก็บ่เป็นตากินเด้ ส้มหลายมันก็เข็ดแข้วป้าลุง ใส่ส้มมดแดง คันถ้าบัดคือทางบ้านเฮา เขาอีพ่อบัดมักใส่ส้มหมากม่วง หมากม่วง หมากขาม หมากนาวนี่นะ แต่ว่าสำหรับน้องมอสว่ามดแดงสุดๆ แล้วป้าลุงเอ้ย มดแดงคือสุดๆ แล้ว คั้นส้มนี่ ไปสิ เห็นบ่ เออ หั่งก็จะโอเคดอกจ้ะ ไปกอง ตรงลง หักลงมา เถิงอยู่บ่ บ่ ขี้เกียจให้นี่ บ่ บ่ เขาบ่จับ เขาบ่จับ ใส่ ใส่
นี่ไข่
ไข่เหรอ มันแดง โอ้ ซิก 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 เอาซิกดูกันนะ มันสิง่ายเลย อย่าให้มันเหี่ยเด้ เออ โอเค เอาอีกจักสองห้าง นี่นะเพื่อน เออ ได้ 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 ในการอยู่ อ๋อ ได้ป่ะ เฮ้ยจองฮะจองฮะ หักไปสองห้างพร้อมกันรถ สองห้างพร้อมกันโอ้ใส่แต่ละห้างเด้อมันสิหลายโพด ค่อยๆซื้อใส่ มันหนักเลย ซิก่อนซิก่อนมันเบิ่งก่อนมันเดี๋ยวมาสมแขนมันไปตะกินได้ปะลงไหม เอาซิก่อน อี ไปได้ไปอีกห้างหนึงพอดีเลยไปอีกห้างหนึง
เซียนเซียน
โอ้โหทุนเห็ดเหียละ โอ้พอดีเลยพอแล้วคักเลยซ้ำนี่ พอดีแสบ ไปอย่ามันเหี่ยได้ พ่อบ่ซ้ำนี่
ผมพูด
พอดีตัวลุงไงแล้วแล้วลุง ตัวนี้ขวาเด้อลุงไงแจวนี่มีสองสูตรแจวนี่ อันนี้แจวอันแจวธรรมดาตัวนี้ตัวนี้แจวขี้ปลา มีต้มปลาตัวลุง ตัวนี้ขันดีกี ผักแก้มก็มีอันผักเรียงลายมันได้ลุงไง พวกก็ลายเลยเนาะผัก
เออเต็มกระโตกปานนี่อยู่บ่หลาย
แซ่บๆ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
สบายดีบ่ลุงกินข้าวแรงมาเด้อบ่ลุงไหมสบายเด้อ
สบายดี
สบายดี
อายพี่น้องเอ้ย
ยับเขาแน่
ยังบ่กล้า
ยับเขาเข้ามา
เข้ามา
ก่อนอื่นก็ขอบคุณป้าเพิ่นเนาะโอ้ทำไมเราไปซื้อเงินมา ซื้อเงินมามีป้าผู้เก่าแหล้วเนาะที่ซื้อจักรให้ ที่ซื้อจักรให้แล้วเพิ่นก็ฝากมาซื้อทานซอย ฝากเงินมา3,000มาลงเลย ว่าให้บ่ทุนแน่500ไปซื้อบัตรโทรลงสาวแน่500แล้วก็ซื้อทาน1,000ว่าซั่น แหละแต่ว่าถ้ายังบ่ทันกดดอกบ่ลงเลย อีกจังมื้อกดทานครับ
ช่องสามมื้อพุ่นแหล้ว
สองสามมื้อ สองสามมื้ออะไรทีเหลือก็เหลือประมาณ1,500แล้วเพิ่นก็ให้เอาไว้ใช้เนาะขอบคุณป้าหลายๆเด้อเนาะ เฮ้ยเอาเงินให้ เงินนั่น
ยิ้มเลยกว่า
เจ้าบ่มีเงินนั่นหยังวะ เงินบาทแล้วเลยบ่แลกมากก็เลยให้เป็นเงินกีบบ่ลงไง500นี่เงินกีบนี่กีบไปนะ300,000เนาะ325,000 325,000
เงินลง
จักถือว่า325,000พอได้ซื้อบัตรไปลงไง พอได้ซื้อบัตรแล้ววัยรุ่น ผู้บ่าวกำลังขึ้นใหม่ ผู้บ่าวแล้ว
หากูพี่อ้ายบ่ได้ต้อยกัน
เอ้า ขอบคุณป้าคนนี้ อายลูกเอ้ยอายกล้อง
บ่ต้องทูนนักอาย
บ่ทุนอะไร
อืม
ฮะ
พี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ย
จังได
ขอบใจหลายๆเด้อ
ใจ
เอาเงิน
ให้เลย โอ้โหแม่นบ่ลูกเอ้ย
บ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อพี่น้องเว้าก็บ่เป็นอย่าสากอย่าซ่าได้
ไปกินกิน
บ่อยาก
แม่น
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เข้านะ
เอาก็ยังอายอยู่พี่
เออ
ไม่มาเถาเถาเถากินว่ะ
กินตัวนี้ก็ดิบตัวนี้สุก
เอากินกินมาทุนเป็นยังไงนี่
บ่
กับเขา อันนี้นะ ยังเคยยังก่อน
จำปลาเมี่ยงปลาก็แม่น
จำปา จำปาไปลงเลย
น้องทุนก็บ่เคยได้เงินจักเทื่อดีใจบ่หาฮอดเว้า
กินแล้วพากันไปในสองไอ้น้องนะ
ไปใช่
เจาะมึงเตานะทำบ่ใหม่จู้เขาเขาว่ามันติดแล้วก็เฮ็ดคือตัวเฮ็ดตัวนั้นน่ะ
เออ
เขาสิเฮ็ดเป็นบ่ บ่เคยเฮ็ด
ตัวนี้แจ่วกินอันนั้นแหละ ตัวนี้แจ่วกินกับปลาตัวนี้แจ่วกินกับ
แล้วแต่
กินมันเฮิง กินมันเฮิงเด้อ ไปจัดเขาละ เอาตัวดิ ตัวนี้ตัวซุป
ก็ทุกนี่น่ะต้มมันก็ได้ ต้มกินรส
ไปแล้ว เอาคนละแนวเนาะ แซ่บบ่
แซ่บเลย
บ่มีแบบปลา
อ้าวอยู่
เก็บปั่นข้าวกันเลยปั่นข้าวหัวหมุน
ให้วงไปเดี๋ยวนี้
เด้พี่น่ะ
ไม่รู้
เอา
ผักกระโดดผมมีห่อมันลงเลย
แก่เบิดแล้วเด้
สลัด
มีคุยเอา
สลัดนี่เด้พริก
กระปูไม่คมนะผักอันเนี้ย
มันแก่มันจังคม ถ้ามันบ่แก่มันก็บ่คม
ผักซีก็มี ผักหอมเคยผักยังก่อนเนี่ย
หอมเสริม
นะหมักผักอะไร ผักอื่นแล้วก็หมักมัน หอมเมียงลงเลย
เมี่ยงปลา
ใส่เพิ่ม
โอ้โห พอมันแหละ บ่เอาจงไปสวยเนาะ เอาจองมันออกมองนะ
เที่ยงนี่คือ
อืมแต่เพิ่นเกี่ยวใส่
มันเนี้ย
ที่มึงรู้ค่ะ
น้ำปลาจ้ะ
ที่มึงรู้
บ่ได้หอมบัว
เออ
มันโบราณก็ได้นะ
เห็นแต่เพิ่นหมักแล้วหอมบัวลองกินเบิ่งสัก เออก็พอกิน
บ่ซื้อหัวมันปลูกไว้เนาะ
มันไม่ได้มีเดี๋ยวอันไหนสั่งเขาเอามาให้บ่ได้ มันบ่ได้มีอะไร เอาแบบ ผักบัวหัว มาดูบวกระวัง
บ่รู้มากินดิบบ่
อืม จริงๆไม่จะให้ผัวอะไร
คือข้อยแต่กี้ข้อยก็บ่กินดิบ
กินแต่ข้าวจี้นะ
หึ ให้กินแต่ข้าวจี้
เอาซอย
อืม
ซอย เล่นใบใบ มันเป็นใบงานไงมันก็บ่เฮีย
ข้าวฮ้อนๆเผ็ดเออเผ็ดอี
คือเสียไปกัน
ไปกำหอนแล้วบ่ได้เข้ากันเลย
ตุกบัก ที่กับห่อนว่าแสบเข้ากันคือหยัง
เรื่องทำไมคือกันไหน กินข้าวกันทำไมกับข้าวฮ้อนนี่
แซ่บบ่
อืมฮ้อนกินยาก
อืม มันคง บางคนก็มักเฮาก็บ่
อืมยำมันนี่
ก็เลย
มักกินหลาย
กินหลายแล้วอยู่เฮือนเนาะกวดเอาโลด
บ่มันบ่มีนะ
มันมีเฮ้ยล่ะ
มันมาเขาเลย
อยู่บ่อยู่เพื่อนบนกองข้าวพุ่นแหล้วกระกวดมันทางนี้แหละ
นี่บ่มันติดบ่
ของแนวอันบ่ได้เอาหยังห้องเด้กินซิโล
ก็มีอย่างเนี้ย
ข้าวยังบ่ทัน